Toyota Veloz เตรียมเปิดตัวในมาเลเซียแล้วมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ต่างจากบ้านเรา จุดแรกนะครับจะอยู่ที่ไฟตัดหมอกหน้านะครับ ของเดิมนั้นก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนกลมๆ คราวนี้ก็จะเป็นแบบหลอด แอล อี ดี ส่วนด้านหน้าที่เหลือนั้นก็เหมือนเดิม จุดที่สองนะครับก็จะเพิ่มระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control แต่ถ้าสังเกตรูปก่อนหน้านั้นพบว่าโลโก้ Toyota นั้นก็เป็นแบบโครเมียมอยู่ยังไม่ใช่แบบพลาสติกใสเหมือนกับเวอร์ชันที่เป็นแบบเรดาร์นะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะเปลี่ยนจอให้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอขนาด เก้า นิ้ว รวมถึงติดตั้งระบบ Telematics แยกมาด้วยอีกต่างหากปิดท้ายด้วยสีตัวรถนะครับก็จะมีสีดำโทนใหม่ชื่อว่า Metallic Bluish Metallic เดิมเป็น Altitude Black แล้วก็จะมีสีน้ำเงินมาใหม่พร้อมกับราคาสีดำเช่นเดียวกับสีเงินตัดราคาสีดำด้วยเช่นกัน ราคานะครับจะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน ริงกิตหรือ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ทำไมราคาถูกกว่าเวลอสเริ่มต้นบ้านเรา เดี๋ยวรอเปิดตัวจริงจะมาคุยกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ